สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้นะครับหลังเลขออกนะครับพี่น้องดอลล่ากาสีมาถามพี่ถามน้องถามท่านผู้ชมนะครับผมมีผู้ใดโชคมีผู้ใดหมานแน่บ่น้อนะครับผมก็มีหลายสำนักพี่น้องที่เขาแล้วก็มีหลายสำนักที่หลุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับเลขสายด่วนหลุดเด้อพี่น้องนะครับ803บ่เขานะครับเลขซ่องก็หลุดอีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับผมก็ อาจจะบ่ได้ตามกับคุณพี่เพิ่นนะครับเลขซ่องเพราะว่าเพิ่นว่าทั้งงวดนี้หลุดเพิ่นอาจจะบ่ได้ให้นะครับแต่คันมีผู้ใดสอบถามกันเข้ามาดอลลาร์ก็ติดตามให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับหลายๆสำนักเนาะพี่น้องเนาะที่มีตัวเลขเข้านะครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มจากของ ปูนะครับของปู40นะครับพี่น้องของปู40นี่บน นะครับบนไปลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับล่างขึ้นบนนะครับพี่น้องนะครับ <laughs> อ๋อนี่ครับของปู40ล่างขึ้นบนพี่น้อง94ตรงๆเลยนะครับผมของปู40เดี๋ยวงวดนี้ตามกันต่อพี่น้องงวดวันที่16สิงหาตามกันต่อตามกันไหมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนกำลังสิตกของปู40นะครับเขา ราคาเลขล็อกพี่น้อง อู้เลขล็อกเขาอีกแล้วนะครับตั้งแต่ดอลลาร์ตามมายังทันได้เคยผ่านด้วยพี่น้อง ล็อกชุดลับเลขเด็ดนะครับแต่บอกเขาตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ครับ ตามกันต่อตามกันไหมพี่น้องนะครับ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะครับงวดนี้นะครับผู้ใดถือก็แสดงความดีใจน้ำนะครับผู้ใดบ่ถืองวดหน้าเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะดอลลาร์ก็บ่ถือคือกันนะครับดอลลาร์ก็มักตัว615นะครับเลขซ่องนะครับดอลลาร์ก็เลยตัว15ตัวเดียวชุดเดียวคือกันพี่น้อง นี่ครับมันมาเข้ากับตัวนี้พอดีเลยนะครับดอลลาร์ก็เลยเล่นตัว15บ่ได้เล่น14นะพี่น้องอันนี้ชุดลับเลขเด็ดนะครับเข้าพี่น้อง แล้วก็เซียนตุ๊กตาพี่น้องนะครับเซียนตุ๊กตานี่ตัวเลข นี่ครับของเพิ่น งวดนี้เพิ่นให้มาทั้งหมด9ชุด9คู่นะพี่น้องเนาะนี่ครับตรงๆไม่ต้องกลับ94เด้อพี่น้องเขา นะครับ ตัวเด่นเพิ่นนะครับบ่เขานะครับมาเข้าตัวนี้ครับพี่น้อง94เซียนตุ๊กตาตามกันต่อพี่น้อง นะครับผมแล้วก็ล็อกพัฒนานะครับ ล็อกพัฒนาเข่าตัวกลับพี่น้อง นะครับนี่ครับล็อกพัฒนากับเข่าตัวกลับ มาตามกันต่อมาตามกันใหม่อีกนะครับผม เอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นะครับเลขปู่578พี่น้องนะครับ แตกบนแตกล่างนะครับแต่ว่าล่างขึ้นบนบนลงล่างพี่น้องนี่ครับผมถ้าผู้ใดได้ชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับปู่578ตอนนี้มาแห้งนะครับผมงวดที่ผ่านมากับเขาตรงๆงวดนี้ก็ตรงๆครับแต่ว่า บนลงล่างนะครับล่างขึ้นบนพี่น้องนะครับตามกันต่อตามกันไหมนะครับของปู่578นี่ครับพี่น้องเข้ากันเต็มๆหลายสำนักพี่น้องนะครับ ตามกันมวนกุ๊บแห่นะครับแล้วก็เลขวิ่งพ่อสีนะพี่น้องโอ้ยนะครับผมนี่ครับ พ่อสีจับคู่ให้4คู่นะครับตรงๆเลยนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่3แล้วที่พ่อสีจับคู่เข่าให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็เลขมาตัวเด่นพร้อมวิ่ง9นะครับ สุดยอดเลยนะครับพ่อสีตามกันต่อเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วก็มีหลายสำนักที่บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ตามกันต่อตามกันไม่นะครับผม เฉียดไปเฉียดมาเนาะพี่น้อง ครับ ส่วนเลขตัวที่คล้ายกันดอลลาร์ได้คัดมาให้ คัดตัวคล้ายกันว่าเขานะครับผม นะครับ ที่ดอลลาร์ได้คัดมาให้แล้วพี่น้องเนาะว่าเขาเป็นที่น่าเสียดายนะครับผม เดี๋ยวสิไปถามเจ๊แดงพี่น้อง ว่าเจ๊แดงสิถือหลายปานไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เลขออกแล้วนะครับดอลลาร์ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องก่อนนะครับผมทักทายท่านผู้ชมก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็สำหรับสำนักใดที่เขาก็ติดตามกันต่อตามกันไหมสำนักใดที่บ่เขาพี่น้องเขาก็ติดตามมาเพื่อเป็นแนวทางคือกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามเจ๊แดงนะครับว่าเจ๊แดงได้หลายปานใดพี่น้องเพราะว่าได้ยินข่าวว่า เพิ่นได้ตัวเลขมาเลขไม่มีที่มาพี่น้องนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมจะไปถามกันเบิ่งว่าเพิ่นลงในช่องทางใดเฮาจะได้ติดตามพี่น้องนะครับผม เสียถือแล้วปะ
บ่
เอา594แม่นบ่
แม่นซื้อ894กับ194
ว้า
อยู่เชียงคานเด้ซื้อ
นั่นล่ะที่อยู่เชียงคาน 94ว้าของปู่578เขาเต็มๆ
94แม่น เพิ่นให้ล่างเนี่ย
เทิงบนเทิงล่าง บนลงล่างล่างขึ้นบน
แม่นแม่นแม่นปู่578
นี่ดิ
ปู่กับเขาปู่40ให้ล่าง
ปู่40กับเขาคือกัน
ให้ล่าง ให้ล่างขึ้นบน
นี่ครับ ของ นี่ปู่40เอ้าแบตหมด นี่ปู่40นะ นี่ดิ
แม่น
แล้วก็
โอ้เขากูขึ้นเดี๋ยวมาลบถิ่มมันละโอ้แต่เสียดาย
นี่ดิ
งามนี่
วันนี้ก็ของปู่578นี่ปู่578นะครับ เขาทั้งบนทั้งล่างแต่บนลงล่างล่างขึ้นบน ปาดหักใช่ไหม
แม่น
แม่ป้าไปใส่ล่ะ
ในห้อง
บ่
กูจำเนื้อถึงเทีย
นะครับ เดี๋ยวไปถามจิตเนี่ยพี่น้อง คนถือหลายป่ะครับ
อืม โอ้ยถือกยกกลุ่ม
บ่
ถือกยกกลุ่ม หวยไม่มีที่มา นี่
ถือทั้งบนล่าง
หวยบ่มีที่มา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ใช่ครับ
หวยไม่มีที่มา ถูกยกกลุ่ม
ปาด 94
ถูกยกกลุ่ม
ปาด 94กับ 03
10 กลุ่ม 10กลุ่มถ้าซื้อหวยบ่มีที่มาถือหมด
ปาด
ทั้ง TikTok ทั้งเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ
ครับ
ทั้งไอ้เฟซ
ครับ
ล่องให้หมดหวยไม่มีที่มาน่ะ
นะครับผมถึงยกกลุ่มเลย
หวยว่าอยากถึงว่าอยากได้ให้เขาในกลุ่ม
แต่ว่าคนไปเร่งใส่03หลายเนาะครับ
ก้องคนไปเล่นที่หวยล็อกหลายกับ03ว่า
ครับ หวยล็อกกับเขาเด้
หวยล็อกกับเขา14 ก็ได้14มาหลาย
นี่ครับ นี่ครับล็อก นี่ครับพี่น้องล็อก เอานะครับ ของเจ๊แดงถึงยกกลุ่มตัวนี้ นี่ครับล็อก
ถูกยกกลุ่ม
14นะครับล็อกตรงๆเลยเนาะครับเนาะ14นี่ นะครับผม
นอน
แล้วก็ เซียนตุ๊กตานะครับพี่น้องตามกันต่อเด้อนะครับ94เข่าตรงๆคือกันนะครับไม่ต้องกลับ
ถูกลอตเตอรี่ 2 ใบ 14
นะครับผม
50,000
ล็อกพัฒนานะครับ ล็อกพัฒนาเข่าตัวกลับพี่น้อง
เดี๋ยวมาถ่ายไว้ด้วย
นะครับ ครับผม นี่ครับล็อกพัฒนาเข่าตัวกลับ แล้วก็ปู่578เข่าบนล่างด้วยพี่น้อง
อันนี้30
นี่ครับปู่578
โอ้ยนี่130แล้ว
ครับ
อยู่ในไลน์มีทุกไลน์
ปู่ 578เข่าบนล่างนะครับบนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับผมนี่ตัวเด่นตัวเน้น
ตัวใด อ๋อถือว่าเขาถือว่าเขา
นะครับอ๋อพี่น้องตามกันต่อนะครับผม อู้เลขพ่อสีนะครับจับคู่เขาเต็มๆพี่น้อง
10กลุ่มเจ๊แดงเข้าหมดนี่เลขล็อกประจำวันนี่นี่นี่
ครับ อ๋อนะครับผมนี่ครับผมล็อกประจำวันเจ๊แดง
นี่
โอ้วันจันทร์ที่1 สิงหาคมเขา
งวดก่อนมันออก53งวดก่อนมันออกไอ้อหย่างนะ
ครับ
มันออกอยู่16บ่หรือ 61 61ออก53งวดนี้มันออก 94นี่เด่นนี่
ครับผมครับ อ๋อนี่ครับนี่ 94 พ่อสีก็เขา นะครับผมเขาหลายสำนักนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะปู่40นะครับไปขึ้นบนนะพี่น้อง ครับผม
เลขกันนั่นก็
น่าเสียดายเลขซ่องแล้วก็เลขปู่บารมีไปเข้า3ตัวหนาด้วยครับ893ตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
บ่ ถูกหลายเจ้าบ่
ครับ
เออปู่บารมี 893ไปออกอันนั้น
ปู่บารมี ไปออก3ตัวหนานะครับผมไปออก3ตัวหนาเด้อพี่น้อง
บ่ถูก
นะครับ
ก็ได้อีกถูกแน่น
นี่ครับที่เอ็นถือมีปู่40นะครับไปขึ้นบน
ปู่ 40ก็ถูกบ่งวดนี้
ครับไปขึ้นบนครับ
อ๋อ
แล้วก็ปู่578นี่ครับผมปู่ 578นี่พ่อสี
578 578 ก็สีก็ถูกนะ
พ่อสีเข้าตรงๆนะครับปู่578ล่างขึ้นบนบนลงล่างนะครับผมนี่
ของไผนี่เอ อถือว่าถูกเพราะว่าเขาซื้อบนล่างอยู่แล้ว
ครับผม ล็อกพัฒนาของดอลลาร์เข้าเด้อพี่น้องนะครับผมจะเข้าตกกราฟ
เอา ล็อก12ตัวหนึ่งกับเขา
เสียดายเลขวิ่งรุดนะครับ
14 ตรงๆเลย
นี่ครับล็อก12ชุดกับเขา
คนหนาในกลุ่มเอ้ยรวย
14นะครับ แล้วเจ๊แดงได้หลายปานไหนครับผม
ได้ หลายแสน หลายแสนมีทุกเจ้า
บอกครับ
มีทุกเจ้า
เอานะครับผมได้หลายแสนอยู่
มีทุกเจ้า
ที่มานี่ก็คือเป็น
ตัวนี้ก็แสน
ชุดไม่มีที่มาบอกครับผม
ตัวนี้สิ หวยบ่มีที่หน้าเพิ่นบ่ให้ลงคลิปเพิ่นบ่ให้ลงคลิปตอนนี้ถ้ามันนั่นก็สิฮู้เข้าหูเพิ่น
ครับ อ๋อ ครับ ครับผมเพิ่นบ่ให้ลงคลิปเนาะ
เลขซื้อมาเลขซื้อมางวดละหมื่น
ครับผมอ๋อ
เพิ่นบ่ให้ลงคลิป
แล้วอันนี้ที่เว้านี่ลงได้บ่ครับนี่ ที่เว้ามานี่
อ่ะอันนี้ก็ลงรถบ่เป็นหยัง
ครับเว้าซื่อๆเนาะ
ให้เพิ่นไปรอในกลุ่มเอา
ครับ
ใครอยากได้ติดตามเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆกับในกลุ่ม
ครับผม นะครับพี่น้อง นะครับบ่หลายชุดบ่หลายตัวพร้อม
เพิ่นบ่ให้ลง YouTube เพิ่นสิเห็น
นะครับผม เดี๋ยวสำนักใดเขาก็ตามกันต่อนะครับ
สองคู่บางงวดก็มาสี่คู่บางงวดก็มาสามงวดนี้มาสอง
ครับ
มา094กับ03
ครับผมเอานะครับเดี๋ยวตามกันต่อพี่น้องสำนักใดนะครับผม
ไปเอา094จังซั่นถือสามตัวเลย
ครับ ครับผม ครับสำนักใดเขาตามกันต่อตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำนักใดบอกเขาก็ตามมาเป็นแนวทางนะครับผมแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีสวัสดีครับ